สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้สิพามาเบิง ไม้ไผ่ป้องหน้าตาแปลกๆอีกกอหนึ่งครับผมบ่แม่นกอเก่าเด้ครับแต่ว่าอาการลักษณะคล้ายเก่าสังเกตเบิ่งเด้อครับว่าสิ่งแวดล้อมสิเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าลักษณะของกอ อ่าป้องไม้ไผ่นี่สิเป็นคล้ายๆกัน คล้ายมีจุดคล้ายนะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ มีบางจุดที่ เปลี่ยนไปแปลกไปก็มีครับแต่ว่าเป็นบ่หลายนะครับ มีบ่หลายนะครับมีประมาณแค่ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของกอนะครับบ่คือกอที่แล้วกอที่แล้วคือออกไปคลิปแล้วเนี่ย เป็นคน คนละกอนะครับอยู่ห่างกันประมาณครึ่งกิโลนะครับ ถ้าเว้าถึงเรื่อง อ่าเป็นเชื้อโรคสำหรับต้นไม้มันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในเว้าถึงว่ามันอาจจะ มีพาหะนำไปหากันได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อเราก็เว้ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ วิจารณญาณนะครับแต่ในมุมมองของผมคือนำเสนอความแปลกให้พี่ให้น้องได้เห็นกันนะครับ ตามผมมาเลยครับพี่น้อง
หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ
ครับพี่น้อง เขาเป็นลักษณะหักพับเลยครับ ไม่ได้เป็นคอเดียวด้วยครับเขาคล้ายๆกับว่าเขาจะเป็น ถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะเป็นลักษณะของเขาทั้งป่องนะครับบางส่วน ส่วนที่จะเป็นนี่ครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ ซุ่มไก่ได้เท่านี้แหละพี่น้อง จากนั้นก็เข้าไป เขาบ่มีบ่มีแนวอย่างไปไปหักไปขวางให้เขางอเลยครับ คือเขาสิเป็นของเขาไปเลยนะครับ เพราะว่าต้นก็โล่งๆนะครับบ่มีแนวขัด เห็นป่ะครับต้นโล่งๆแต่ว่าเราโค้งขึ้นไปนะครับ โง่ขึ้นไปพี่น้อง ตอนนี้เป็นบ่หลายครับแต่ว่าอาการใกล้เคียงกันแต่ว่าก็บ่เหมือนกันปานใดนะครับ
บ่แม่นกอเก่าเด้พี่น้องคลิปก่อนนี่ก็กอหนึ่งคลิปนี้ก็อีกกอเด้ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อ สังเกตเบิ่งครับ กอนี่มันสิแหนงหลายๆหรอก แล้วก็รูปร่างของของงออาจจะใกล้เคียงหรือเหมือนกันแต่ว่า เบิ่งลำไผ่แล้วนะครับกับคลิปก่อนบ่คือกันเด้ครับ กอนี่เขาสิ แหนงค่อนข้างหลายนะครับ แต่ว่า กอแบบกอบ่กว้างนะครับกอเป็น เป็นแนวยาวนะครับ บ่ใหญ่นะครับเป็นลักษณะของ เรียงหน้ากระดานมากกว่านะครับ
นี่ครับหน้าตาของเขานี่ อาการเดียวกันกับกอที่แล้วครับแต่ว่าสังเกต สิ่งแวดล้อมบ้างนะครับพี่น้องมันก็สิคนละมุมนะครับ เดี๋ยวสิหาว่าเอาคลิปเก่าหรือถ่ายหมองเก่าบ่แม่นนะครับนะครับ เป็นอีกกอหนึ่งที่คนละฝากกันนะครับ แต่ว่าเรื่องวิทยาศาสตร์ เป็นโรคและแมลงเป็นพาหะอย่างมันก็สิ โอกาสเป็นไปได้แต่ว่าลักษณะนี้มันก็ ผมคิดว่ามันเป็นความพิเศษของสายพันธุ์บ่ก็ยังสงสัยอยู่นะครับ หรือว่าอาการแบบนี้มันเป็นเฉพาะสายพันธุ์นี้ก็บ่จักนะครับ ถ้าเอาเรื่องความเชื่อนะครับ พูดเรื่องความเป็นทนสิทธิ์ ก็ขอให้เป็นอีก มุมหนึ่งนะครับ ก็สิ ผู้ใดบ่เชื่อนะก็แล้วไปนะครับเนาะ พามาเบิ่งของแปลกอันนี้เป็นหูเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเลยครับโอ้หมายถึงว่า เป็นเรื่องของน่าจะเป็นแมลงนะครับเกี่ยวกับแมลงนะครับผม อันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับเพราะว่าบ่เห็นตัวที่เห็นเป็นแบบนี้
ลำนี้ก็คือกันพี่น้องครับแบบเดียวกันครับบ่มีแนวไป ควงไปขัดเขาเลยครับเขาก็เป็นของเขาแล้วเขาก็เป็นขอของเขาขึ้นไปนะครับ เขาจะมีช่วงระยะหนึ่งที่เขาเป็นนะครับ อาการแบบนี้นะครับ มันลำนี้พี่น้อง ลำนี้เกิดอยู่นี่ครับ เกิดอยู่ตรงนี้ครับลำนี้ ลำนี้เกิดอยู่ตรงคอนะครับ นะครับคอ งออยู่ตรงหันเลยนะครับ งออยู่ตรงหันมองเดียวครับ ขึ้นไปปลายกับบ่มีหยังนะครับปกตินะครับ โอเค ผมจะพาหมด แหนงหลายครับก่อนนี่ โอเค เป็นป่องนี้ครับพี่น้อง เขาบ่งอครับแต่ว่าเขาเป็นลักษณะแบบ ป่องบวมๆนะครับป่องแบบ บ่งอแต่ว่าป่องบวมๆนะครับ ป่องบวมๆตลอดทั้งลำนะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ขอเขาจะเป็นแบบนี้ครับนะครับคือกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งขอนี่ ลำนี้เป็นตลอดทั้งลำครับนะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับลักษณะของขอ นี่ครับเป็นลักษณะแบบบวมๆกิ้วๆนะครับ แต่ว่า ความยาวของป่องก็ พอประมาณหนึ่งนะครับก็บ่ถือว่า ก็บ่ถือว่าแตกต่างแต่เพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่ขอขอที่เขาเป็น
แบบนี้ เอาละครับพี่น้อง ขอที ต้นเดียวกันครับลำเดียวกันครับ ของเขาบ่งอแต่ว่าเขาจะเป็น ขอที่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งทั้งหมดกันพี่น้อง แค่แหนมบ่มีหนามนะครับแต่ว่าแหนงหลายนะครับ นี่เอาเบื้องด้านนี้พี่น้อง เขาก็จะเป็นขอที่ที่ ที่อยู่มองเดียวช่วงเดียวนะครับจาก จากนี้มานี่ ที่อยู่แค่นั้นนะครับ ตามลงไปหันกะบ่ปันใดนะครับมีจากช่วงนี้ขึ้นมา มีทีอยู่หนึ่งสอง สามหมองนี้ทีก็โมสี่ ที่หานี่ก็ถือเป็นปกติแล้วครับ ยาวแบบใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าคอเขาก็จะเป็นคอและลักษณะแบบ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับบ่ได้มีพิเศษหยังก่อนนี่ก็เป็น บ่ค่อยได้เกิดขึ้นให้เห็นนะครับพี่น้อง ก็เลยว่าถ่ายมาสู่กันเบิ่งว่านี่คือของแปลกบ่ได้เกิดขึ้นหม่องหนึ่งหม่องเดียวนะครับ ย่างมาพ้อหม่องใหม่ก็ถ่ายหม่องใหม่ให้เบิ่งนะพี่น้องว่าบ่แม่นกอเก่าเลยครับ พี่น้องสังเกตดีๆเด้อกอนี่สิแหนงหลายกว่า กอคลิปก่อนนะครับแต่ว่าอากาศลักษณะแค่แบบเดียวกันเท่านั้นเองแต่ก็มีแตกต่างกันอยู่นะครับ ท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนอยู่แดงมีฮีโชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ทองคำก้อนยามนอนก็ให้ได้เงินหมื่นยามตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายสุดของสุดท้ายคันผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็จัดให้จักหน่อยแหน่ แค่คลิกโลกก็เปลี่ยนว่าซั่นเพิ่นว่าสวัสดีครับ